ตอนนี้อยู่กับ OPPO A6 Pro 5G นะครับ ในคลิปนี้จะพาทุกคนมาดูสเปคการใช้งานของเขานะครับ มาพร้อมกับหน้าจออยู่ที่ 6.57 นิ้วนะครับ ความละเอียดที่ได้มาเนี่ยเป็น Full HD Plus ครับผม พาเนลหน้าจอเป็นจอ AMOLED นะครับ Refresh Rate 120 Hz แล้วก็ค่าความสว่างสูงสุดของหน้าจออยู่ที่ 1,400 nit นะครับ หน้าจอของเขาสามารถที่จะใส่ถุงมือทัชได้ด้วยนะครับ ตัวชิปของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว Dimensity 6300 นะครับทุกคน ก็เป็นชิปตัวที่อยู่ในหลากหลายรุ่นเลยเนาะคะแนน AnTuTu ก็ประมาณเกือบจะ 600,000 เลยนะครับ มาพร้อมกับแรม6 กิกแรม8 กิกแรม 12 กิกนะครับ มี 3 รุ่นให้เราเลือกตามการใช้งานเลย กล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ 16 เมกะพิกเซลครับ กล้องหลังเนี่ยก็จะมีความละเอียดหลักอยู่ที่ 50 เมกะพิกเซลนะครับ เลนส์ monochrome 2 เมกะพิกเซลครับผม มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ครับอยู่ที่ 6,500 มิลลิแอมแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยมีความหนาอยู่ที่ 8 มิลลิเมตรเอง น้ำหนักอยู่ที่ 185 กรัมเองนะครับ ภายในกล่องแถมหัวชาร์จ 80 วัตต์ SuperVOOC มาให้ครับผม กันน้ำกันฝุ่นได้ในระดับ IP69 นะครับ ตัวเครื่องออกแบบมาเพื่อซับแรงกระแทกโดยเฉพาะเลย ลำโพงคู่เร่งได้ 300%ครับ เป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่ให้สเปคการใช้งานมาดีมากๆครับสำหรับเจ้า OPPO A6 Pro 5G เครื่องนี้